เป็นไงครับ
อยู่ข้างบนหนาวไหมอยู่ข้างบนหนาวไหม
ยอดเขาเอเวอเรสต์
หนาวไหม
เป็นไงบ้างฮะ
หนาวไหม
เมื่อไงพอทำให้น้องเสียความมั่นใจไงเมื่อวานเอสไปเล่นปืนไงแล้วยิงไม่ค่อยโดนไง
อืม นั่นนะฮะ จริงก็นั่นแหละอ่ะเอ้ยอาจจะเป็นไปได้
ใช่
อาจจะเป็นไปได้หมด
ประเทศไทยต้องมีแพ้ไอสัตว์จำไว้
โอเคพี่เดี๋ยวผมเป็นแพ้ให้
มึงเป็นแพ้ไอ้เหี้ย
อืม
แต่
อยากฟังน้องๆวันนี้เอ่ออ่ะไปไหมพี่
มึงลองขึ้นไปก่อนแล้วเราไปคุยกันอะไรกันอยู่ก็ค่อยลงมามึงขึ้นไปก่อนเลย
User left your channel.
น่าเสียดายดูว่ามันขาดขาดเกินเกินๆเนาะ
อืมอืมจริงพลาดพลาดพลาดนิดหน่อย
ขาดเกินเกินนั่งดูอยู่
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนพี่
เกินไปเลยนะ
ว่าดีฮะ
ดาวไม่ออก
เออ ทำเต็มที่แล้ว
damage ไม่ลั่นนะบอก damage ไม่ลั่น
เขาเก่งเขาเขาต้องยอมรับว่าเขาเขาเป๊ะนะ
เขาเล่นดีเขาเล่นดีทั้งหมดสิบสองคนแล้วฝั่งเรามีแค่คนเล่นดีไม่กี่คน
อืม
ดูยาก
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เป็นไร
แค่เราพลาดแค่เราพลาดแค่นั้นเองสุดท้ายแล้วมันคือพลาดเว้ย
ไม่ว่ากัน แล้วก็พลาดเหมือนกัน
timing
ถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่สุดยอดแล้วเอาง่ายพวกมึงในเนี้ยเก่งกว่ากูอ่ะทุกคนเลย
เก่งกว่ากูอีก
ใช่ เก่ง
เก่งกว่า
เพราะว่าแรงมุ่งมั่นสู้ไม่ได้พี่สัปดาห์นี้
อ่าอ่าอ่า
วีคนี้แรง
เพราะว่าเพราะว่าสตาร์ทเดียวแรงเขามาฮึดเลยอะ
สู้ ใช่เขาต้องการ
ใช่เขาต้องการชนะมึง
แต่ของเราแบบไม่เอาเลยเลย
ทำอยู่ที่สอง
เรียกว่าอันนี้อันนี้พูดว่าอะไร
ทำตามเป้าหมายไปแล้ว
คือพูดว่ามันมันมันคิดว่าเขาเขาไม่มีอะไรอ่ะ เอางี้ดีกว่าก็เลยแบบไม่ไม่โฟกัสการซ้อมประมาณนั้น
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ เห็นว่าเขาแพ้แพ้อะไรมาแพ้นั่นแพ้นี่มาแต่เขาแพ้น้อยนะเว้ย
กลิ่นมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่กลิ่นอ่ะผมผมบอกพี่แล้วว่าเมื่อวานที่พี่เข้ามาซ้อมเห็นปะ
อ่าอ่าอ่ารู้สึกคนกูรู้สึกกูรู้สึกได้เหมือนแบบไม่ไม่ไม่มีแรงเล่นกันอ่ะกูรู้สึกกูรู้สึกแบบนั้นนะเหมือนแบบไม่มีแรงอ่ะ ไม่มีแรงที่จะเล่นอ่ะเหมือนแบบ
เซิร์กว่าใครเซิร์กเองอ่ะไม่เอาน้องน้องตั้งใจมากกูซ้อมทุกวันในสัตว์กูไม่ stream มึงอย่าพิมพ์มั่วไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
ยาอ่อน
ไม่เหมือนมันมันไม่ได้เหมือนกันเว้ยมันเหมือนแบบ ความรู้สึกเหมือนพีเพีย พีเพียกับตัวเองอ่ะ ความรู้สึกที่เล่นเมื่อวานนะ
ในเทเคที่สองคนเก่งกว่า ทุกคนที่กำลังจะพิมพ์ว่าพิมพ์ด่านั่นแหละอย่างที่พี่บอกว่าให้กำลังใจดีกว่า นะครับให้กำลังใจอย่างที่บอกว่าอยู่
มีบทเรียนแล้วนะ
วันที่เราชนะแล้ว
มีบทเรียนแล้วนะมีบทเรียนแล้วนะ
อยู่วันที่เราแพ้ด้วยนะครับผม แพ้กันได้อยู่แล้ว แต่ก็คนเหมือนกันนะมนุษย์เหมือนกัน
ใช่ใช่เมื่อวานนี้ที่ผมเข้าไปเล่นเหมือนน้องๆมันพีเพียกันหลาย ๆ อย่างดูรู้สึกแบบว่าเพลีย เพลียอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เหมือนไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟก็เพลียเอาจริงๆย้ายบ้านอย่างเงี้ย
ไม่ผมเล่นผมเล่นเข้าฟอร์มนะวันเนี้ยผมผม
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าหมายถึงกูพูดในแบบว่าเออมึงย้ายบ้านไปอย่างเงี้ยไหนจัดคงจัดคอมไหนจะต้องนอนปรับเวลานอนอีกไหนจะนู่นนี่นั่นอีกเข้าใจปะมันก็อาจมีเหนื่อยบ้าง
ใช่
อาจจะเข้าใจว่าเล่นเข้าฟอร์มไงแต่มันจะมีเหนื่อยไง
อืม
อาจจะไม่เหมือนไม่เหมือนตอนที่มึงแบบฟิตอะ ประมาณนั้น
เรื่องลำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกครับ เวทมันแยกแยะได้อยู่แล้ว
เอาเรื่องเวทที่มันบอกว่ามันจะไม่แข่งอะนะ เราก็พูดอยู่แล้วนะว่าเราจะไปแข่งรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วก็พูดชัดทุกคนนะ
อืม
ไม่มีผลนะ ไม่น่ามีผลนะ
เวทเป็นไงบ้างเวทขอเสียงหน่อยน้อง
งอมเลย
อะไรนะครับพี่
ขอเสียงหน่อยเป็นไงบ้าง
งอมดีรออะไร
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
มึงเป็นไรเวทเห็นเขามึงพูดอะไรอ่ะมันมีเรื่องอะไรวะ
ผมประชดประชดทีมครับอันนั้นอ่ะ
ไม่ซ้อม
ประชดทีม
ไม่ซ้อมอ่ะก็เข้าใจก็เหมือนไปอ่ะที่ไปแบบตั้งใจซ้อมแล้วทุกคนตั้งใจซ้อมสมมติถ้าไม่มีคนใดตั้งใจซ้อมมันก็รู้สึกเซ็งๆถูกต้องไหม
อืม
เออมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็เหมือนเมื่อวานเนี้ยเหมือนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปกระชากคอกูลงมาเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะกำลังกูกำลังปีนเล่นกันสนุกสนุกอ่ะไอ้เหี้ยไปดึงคอกูลงมาเลยเมื่อวานเมื่อวานนี้กูให้เวทไปเล่นปืนนะไอ้ไปบอกว่าพรุ่งนี้แข่งพี่ดึงคอกูลงมาเลยอ่ะโอเคไปได้มาต่อนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละ
ทำไมอะ
พยายามตั้งใจซ้อมไว้เพราะว่าคนอื่น คนอื่นมึงต้องเห็นใจคนอื่นด้วยว่าคนอื่นมันตั้งใจอ่ะ เราก็อย่าแบบไอ้นี่อ่ะอย่างพี่อ่ะถ้าถ้าพี่ไปซ้อมกับพวกมึงพี่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าคนอื่นตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วพี่ไม่ตั้งใจอ่ะ มันก็ไม่ได้ไง
อืม
ถามว่าอยากแข่งไหมก็อยากแข่งนะแต่สุดท้ายแล้วพี่ก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
week หน้าของจริงกำลังลองอยู่ week หน้าของจริง
สุดท้ายแล้ว ความพยายามทั้งหมด มันกำลังจะอันนี้แล้วถึงจุดอันนี้แล้วสิ้นสุดแล้วน้อง
นะลองคุยกันดูลองคุยกันดูใครแบบว่ามึงมึงเป็นอะไรมึงเป็นปัญหายังไงก็ก็บอกไปไว้ว่าทำไมเป็นอะไร
ที่มันไม่มาซ่อมสักที
เพราะว่าจากที่ถ้าเอาแพ้จริงๆอ่ะมันก็เกี่ยวกูด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้กูแบบเล่นเปลี่ยนสไตล์พวกมึงไงเออมันก็เลยเป็นเพราะกูด้วย
ไม่เกี่ยว พี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกูเป็นแพ้ให้นี่ไงไอ้สัตว์
เกี่ยวพี่
เกี่ยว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 
เออเกี่ยว
เพราะสุดเพราะตอนสุดท้ายอ่ะมึงจะเล่นแบบปิดแผนกันอ่ะ ทุกทุกวันอ่ะก่อนที่จะแข่งอ่ะมึงจะปิดเสียงซ้อมกันเลยเว้ยตอนนี้มึงต้องเปิดเสียงซ้อมไงมึงอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่
เกี่ยวนะ
มึงอยากจะทำ
ผมว่าว่าเกี่ยวเรื่องเรื่องเปิดเปิดเสียงเป็นเสียงเนี่ย
ใช่
ไม่ก็วันพี่เอสไม่มาคือหนักจัดเลยนะ คือไม่ได้ซ้อมเลยนะ อันนี้คือพี่เอสมานี่คือดีแล้วนะ
ได้เล่นใช่ปะ
ไม่ได้ซ้อมนี่หนักกว่านี้อีกวะ
เมื่อวานนี้ซ้อมวันเดียววะ
ซ้อมวันเดียวพี่ week นี้ซ้อมวันเดียวแล้วก็มีบางคนที่ไม่เล่น
อืม
training เลย
อืมอืมอย่าให้มันแบบพูดหูซ้ายแล้วทะลุหูขวาเว้ยไอ้เหี้ยแบบไอ้ครั้งก่อนเราก็พูดกันแล้วนะรอบหนึ่งอ่ะเราพูดกันแล้วด้วย
พวกมึงไม่อินดี้จริงนะเว้ยไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่จะไม่ซ้อมกูก็ไม่ซ้อมอ่ะ
เพราะว่ามึง มึงมึงชนะมาเรื่อยๆเข้าใจเว้ยแต่มึงก็ต้องชนะอีกดิเหมือนฟุตบอลแหละ
อะไรพี่เป็นที่เน็ตผมเองเนี่ย
เออออนโอเคเดี๋ยวงั้นจบโลในเมืองเลยปะ
ฮะ
เห็นไอออนใช้หมัดต่อยกูแบบน้ำตาไหลอ่ะ
มันแบดจริงพี่พิติมันแบดจริงไม่มีกระสุนเลย
ไอเธอเก็บ airdrop ได้สองนะแต่วิ่งไม่ทันใช่ไหมวิ่งมาไม่ถึง
เกมแรกเกมแรก
ใช่พี่
ผมได้เล่นแค่
ไม่ค่อยมีจังหวะได้ trade พี่
อ่าอ่าก็เหมือนก็เหมือนที่พี่เล่นที่เราโดนไอ้เหี้ยวันนั้นอะไอ้เหี้ยจังหวะที่เจอกันแม่งแทบจะไม่มีเลยนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แกแกใหม่ดีดีนะถามว่าข้อผิดพลาดในวันเนี้ย
ใช่พี่
ถามว่าดีไหมมันดีนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามึงเข้าไปรอบอีกหกทีมอะแม่งจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรให้มึงแก้ตัวแล้วนะ
ตกเลยนะ
ใช่มึงจะตกลงมาเลย ถือว่าถือว่าดีนะเว้ยมึงจำไว้ถือว่าดีมากๆนะพวกมึงจะได้รู้กันทำอะไรวะเต๋
เอาไป
ทำอะไรอะ
ไปอ่านแล้วหาเลยอ่านแชท
อ๋อ
อ่าเนี่ย
อ่าจริงผมนั่งอ่านอยู่
ปล่อยมันภาพไหม
อย่าไปสนใจเว้ยพวกพวกเคี้ยเนี้ยมัน คือพี่บอกอย่างงี้ไอ้พวกเคี้ยนี้มันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเลยอ่ะสักนิดนึงเว้ยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า มึงอย่าเอาไอ้คำด่าของแม่งอ่ะมาเก็บในสมองถามว่าพี่เป็นไหมพี่พูดได้ พี่ก็เป็นบ้างไหมก็เป็นนะแต่ก็ไม่ได้ตลอด พยายามไม่ต้องไปสนใจไอ้สิ่งพวกเคี้ยนี้สักนิดเลยเว้ยเพราะว่าถ้ามันด่ามึงอย่างเงี้ย แล้วมึงรู้สึกแบบไอ้เคี้ยแม่งแย่ว่ะไอ้เคี้ยนั้นเป็นคนชอบใจนะเว้ยแล้วทำไมมึงไม่เอาคนที่แบบให้กำลังใจมึงแบบร้อยคนไอ้เหี้ยแล้วมึงแล้วมึงก็ไปจำแค่คนคนเดียวมาด่ามึงเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ได้ปะพี่ถามว่าพี่พูดง่ายแต่ว่ามันก็ทำยากแต่ว่ากูมองว่าพวกมึงทำได้เว้ย
มันผิดที่ที่เอาเลือดกรุ๊ปบีพี่ตั้งแต่แรกอะ
ตอนเนี้ยสิ่งสิ่งที่ต้องทำนะ ใครที่ยังเป็นสตรีมเมอร์อยู่แล้วก็ Facebook Facebook ในแฟนเพจอ่ะไม่จำเป็นต้องอ่าน ไม่จำเป็นต้องอ่าน พี่อ่ะ พี่ไม่เล่นเลย แล้วก็ในทวิตอ่ะไอข้อความที่มันเด้งมาก็ปิดไปซะ
ไปกระซิบไปดิ
ใช่ต้องปิดอันเนี้ยกระซิบเนี่ยสำคัญมาก พี่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่เปิดกระซิบไว้ แล้วแม่งเด้งชอบเด้งขึ้นมาตลอด
บั่นทอนผมบอกเลย
ใช่มันบั่นทอนจิตใจบางทีเราไม่ได้คิดอะไรนะ แต่อ่านบางทีก็เชื่ออะไรวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นเอง ปิดไปเลย
มันโคตรไม่ดีเลยเนาะไอ้กระซิบเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่โคตรแย่เลย
ไม่ มัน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 ไม่ได้พิมพ์ประโยคสั้นนะพิมพ์ประโยคยาวนะ
ใช่มันพิมพ์ประโยคยาวไง
มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเนาะ
อืม
อืม มันมีแชทดีแชทไม่ดีที่กระซิบมาอะไรเงี้ย
แต่อย่ามาทำให้พวกนี้ทำให้เรางอมเว้ยมันมันพี่บอกว่ามันดูแบบไอ้นี่ไปไร้สาระเกิน พอมึงจบตรงนี้ไปก็ไม่นั่งเล่น TikTok ที่อะไรชิวๆได้แล้วเปิดเรื่อง TikTok บางทีก็ไม่ต้องอ่านข้อความหรอกถ้าไม่ใช่เรื่องตัวเองอะถ้าเรื่องตัวเองไม่ต้องอ่านเลยไอ้ที่อ่านแต่คนของคนอื่นเอาสนุกกว่ามึงเชื่อพี่ สมมติอย่างพี่ใช่ปะอย่างพี่อย่างเงี้ย พี่เจอไอ้ตีของไอ้ตีพี่ก็จะเปิดของไอ้ตีดู อ่านดูอะไรประมาณเนี้ย จะจะไม่อ่านของตัวเอง
อืม อืม
ประมาณเนี้ย
ไม่ลองอ่านของแจ็คดูบ้างเหรอพี่
ฮะกูไม่อยากอ่านไงเดี๋ยวกูขึ้น
ไม่อยากให้ลองอ่านของแจ็คดูบ้าง
ไม่เดี๋ยวกูขึ้นตะเดี๋ยวกูขึ้นแทนไงไอ้สัตว์จะไม่ค่อยอ่านอ่านของไอ้ตีไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยไอ้ตีมันเป็นคนที่แบบชิวๆไงเข้าใจปะ แบบว่าด่ามีคนด่าไอ้ตีเสร็จกูก็จะโทรไปบอกมันว่ามีคนด่าแล้วให้มันเครียดเล่นสนุกเลย
<laughs> ไม่สนใจอยู่แล้วครับเอาว่าน้องๆเอาเป็นว่า
เพราะไอ้ตีมันสนใจเออก็บอกงี้
น้องๆทำได้เว้ย
โอ้ยชิวพี่เรื่องแค่นี้มันโอ้
ใช่กระจอก
จริงๆมันไม่มีเฮียเลยจริงๆมันก็แค่แพ้อะมันก็ซ้อมใหม่แค่นั้นเอง
เอองอมพี่งอมพี่ติผมงอมพี่โอ้ผมหน่อย
ออนออนเดี๋ยวจะโดนส้นตีนกูนะไอ้สัตว์
ผมรู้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 มันเป็นยังไงกันไม่มีอะไรหรอกพวกน้องอ่ะแค่วันที่แย่
เอ้า ไม่ผมรับเองพี่รอบนี้ผมรับเองผมรับเอง เน็ตมันเป็นที่เน็ตจริง
มึงก็เป็นเหมือนพี่ น้องที่มึงหายเป็นวันอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่ไอ้เหี้ยแจ็คก็เป็น
เป็นเหมือนกันแล้วเขาเขาซ่อมใหญ่เลยของของไอ้เนี่ย
เพราะผมของผมมันกระลอกกัดสายพี่
นั่นแหละนั่นแหละแล้วซ่อมใหญ่เลยไง เพราะมันหายเป็นวันไงมันคือมันซ่อมแบบเอาหายอ่ะ
แต่ของผมไม่มาซ่อมเลยอะเดอันเนี้ย
เอาแล้วซ่อมยังตอนเนี้ย
อันนี้ผมให้จ้างช่างข้างนอกมาซ่อมแยกอีกทีหนึ่งด้วย
<laughs>
ถึงได้เล่นนะเนี่ยพี่
ผิดที่อ้อนเรื่องกูบีพี่ตีตั้งแต่แรกอ่ะเอาจริงเรื่องเนี้ย
โอเค
เลย
ใช่พีทีออน
เออกูบอกแล้วบ้านหลังนั้นเขาให้โชคไอ้เชี่ยมึงเชื่อกูเถอะ
ใช่เซิร์ก
ถึงเขาจะเฮี้ยนไปหน่อยแต่เขาให้โชค เขาให้โชคมึงเยอะแล้วไงเขาอยากให้มึงเลี้ยงหมูกระทะเขาบ้าง
ใช่สิก็ตี๋สนใจโซนสี่
มึงเชื่อกูเถอะ มีไอ้จุกคนเดียวมันไม่เฮี้ยให้เฮี้ยอะไรเขาเลย
เฮียจุกเงียบเลยเฮียจุกคุยไม่มีเสียงเลยเฮีย
ไอ้เซิร์กมันปิดเสียง
ไอ้เหี้ยจุกนี่อย่างเงียบอ่ะ
อะไร นี่ไงกูนั่งฟังอยู่นี่ไง
เอ้ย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 
แหมวันชนะนี่พูดไม่หยุดพอวันแพ้เงียบทุกคนเลยไอ้เฮีย
เออ
ไอ้เหี้ยก็มันไม่มีอะไรจะพูดเนี่ยมันแพ้อะ
เอ้ย
ไม่มีอะไรให้งอมไม่มีอะไรให้งอม
มันจะงอมเฮียอะไรมึงเข้ารอบมึงจะงอมอะไรกัน
เออเหี้ยเข้ารอบไอ้เหี้ยมึงที่สองนะไม่สัตว์เนี่ยมึงที่สองเนี่ยไอ้เหี้ยในตารางเนี่ย
มึงงอมอะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจมึงงอมอะไรอ่ะ ไม่มึงแข่งแมตช์เดียวมึงก็ คะแนนขาดแล้วมึงมึงงอมอะไรกันวะ
ลูกที่แย่แต่รักแม่ที่สุด
ไป แต่ถ้ามึงอยู่ที่สุดท้ายก็ว่าไปอย่างไอ้เหี้ยมึง
จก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 
ครับพี่
จกพี่พี่ยัดเสื้อใหม่จุกมาดูให้พี่หน่อยเด
<laughs>
พี่พี่เอาใหม่แล้วจุกน้องพี่ลืมพี่ลืมถาม
ได้พี่
นัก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 วินเทจโนโนหนึ่งของพี่มาสิ มาดูให้พี่หน่อยสิว่าพี่พี่ไม่ได้หลงไหมพี่ไม่ได้หลงแล้วใช่ไหม
เออ ผมบอกพี่แล้วว่าพี่หยุดไม่อยู่หรอกแล้วพี่ได้เข้าตรงเนี้ย
เอามาดูมาดูมาดูพี่พี่พี่ได้หลงไหมน้อง ดูพี่ซื้อมาเด พี่หลงทางไหม
อ่ะ อย่างนี้โดนนะผมบอกเลยอย่างนี้โดนนะ
เอาดีๆ
ใช่หลงไหมน้อง
ไอกระรอกแกทำน้องอ้อนฉันดูแย่
เออพี่ เล่นเดือดจัดเลยนะ
หลงปะ
หลงเลยนะอันนี้คือหลงของแท้เลยนะ
ไม่หลงทางใช่ไหม
เล่นได้พี่อันเนี้ยผมว่า
โอ้พี่
เซ็ตเซ็ตเต็มอะเอาง่ายๆพี่เซ็ตพันอะ
เกือบถึงห้าแสนป่ะ ถึงว่าเวทเลย
ไม่บอกไม่รู้ไม่ซื้อตัว
เยอะแค่ถ้าแค่ตัวขวาบนนี่ก็แพงชิบหายแล้วไอสัตว์
เออตัวขวาผมก็ล่อเป็นแสนแล้ว เอาง่ายๆคือตัวใกล้แดงก็เกือบก็เกือบแสนเหมือนกันอ่ะ
เขาซื้อมาแล้วเหรอไอตัวในวันหน้านะ
ตัวไหน
เออโอ้พี่เขาซื้อในวันหน้าทุกหลายหลายรายจัดอ่ะ
อืม
เหรอแล้วไอเด็กนั้นไม่ซื้อมา
ไอเด็กไหน
ไอเด็กไอเด็กลอยน้ำเด็กจมน้ำอ่ะ
โอ้ยเด็กแล้วนี่ตัวหืม
พอแล้ว
เด็กเด็กเก็บแบงค์อ่ะพี่เด็กเก็บแบงค์เนี่ย
โอ้ตัวแพงอะ
เออเด็กเก็บแบงค์อ่ะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็ซื้อเชื่อผมเขาก็
อันนั้นมันตัวท็อปสุดแล้วนี่ใช่ปะ
ไม่คือกูสัญญากับตัวเองแล้วแค่นี้กูใส่แค่นี้
ไม่มีทางไม่มีทาง
พี่ดูพี่ดูพี่ดูสัญเขาสัญญาว่าเขาจะซื้อตัวแดงตัวเดียวเมื่อวานวันนี้คือเขาเรียก
อ่ะไอจุกมึงดูอย่างรองเท้าอ่ะนี่พี่สัญญาเลยว่าจบแล้วคู่เนี้ย
เออ
จบจริง
ไม่แต่พวกนี้มันเพิ่มมูลค่าไง
ไง
มันใส่ได้แล้วมันไม่เก่า
ก็พี่ก็ไม่ต้องพูดพี่จะไม่ซื้อไงสุดท้ายพี่ก็ซื้อ
ไม่แต่ก็ไม่เอาแล้วก็ไม่ดูแล้วก็เลิกแล้วเลิกดูแล้วไม่ไม่ได้มีสิ่งที่อยากได้ก็คือแค่อยากได้แค่ตัวเดียวก็คือตัวแดงอันนี้คือตัวแถมที่มันโผล่มาเขาแถมให้
โอ้โหไม่มีแถมพี่
ไม่มีอ่ะ
แต่แบบหกเจ็ดตัว
เสื้อผ้าวินเทจไอ้เหี้ยเสื้อผ้าวินเทจหรือแคมปัสเนี่ยไอ้สัตว์
อ่ะถ้าแถมผมขอได้ไหมที่ตัวที่เหลือ
ไปซื้อซื้อตัวแถมอยู่หกเจ็ดตัว
มึงกล้าใส่มึงใส่ขาดขาดปะล่ะไอ้แจ็คไอ้สัตว์มึงขายมึงใส่เป้าขาดขาด
อะไรนะพี่ ผมใส่
ไหน
อ่ะมึงใส่เป้าเหอะ
ได้หมดอยู่แล้ว
ใส่หมดเลย
เอาดี
ใส่ได้หมดเลยยิ่งยิ่งแบบเนี้ย
ใส่เท่เลยอ่ะให้แจ็คใส่กางเกงนั่นอ่ะ
โอเค
อันนี้อันนี้